มีคำพูดประโยคหนึ่งของคนดื่มเหล้าที่เขาชอบพูดกัน แต่บางทีคนไม่ดื่มและคนไม่เมา ก็พูดเหมือนกัน คำพูดคำนั้นคืออะไรล่ะ แล้วเราจะหยุดการพูดแบบนั้น ซึ่งมันไม่เข้าท่าเอาเสียเลยเนี่ย ได้อย่างไร เจริญพรทุกท่าน 3-4 วันที่แล้วเนี่ยมีโอกาสได้เจอคนเมา2 คนนะ คุยกัน แล้วก็พูดประโยคหนึ่ง ซึ่งอาตมาคุ้นหูมาก พอได้ยินคำนี้ปั๊บเนี่ย นึกถึง คนอื่นๆที่อาตมาเคยเจอมา ที่เขามักจะพูด ใครนึกถึงคำไหนนะ ช่วยคอมเมนต์มาได้นะ ว่านึกถึงคำอะไร อาตมาได้ยินคำนี้คุ้นมากเลย เขาพูดว่า ไม่ มึงฟังกู <laughs> เขาพูดคำนี้มันบอกชัดเลยว่า อย่าให้อีกฝ่ายหนึ่งฟัง เพราะความคิดของเขาหรือสิ่งที่เขากำลังพูดเนี่ย มันถูกต้องมันดีกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง คือเรื่องของ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย พูดมาเนี่ยไม่ได้เรื่อง หรือความคิดของอีกฝ่ายไม่เข้าท่า สู้ของตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้น ฝ่ายนู้นต้องมาฟังฉันสิ ความคิดแบบเนี้ย คนดื่มเหล้ามัก คิดกัน หรือพูดกัน ทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน เอาก็จริงคนไม่ดื่มคนไม่เมา บางทีก็มีเหมือนกัน โยมว่าไหม บางคนบอกว่าฉันไม่เป็นคนไม่ดื่มหรอกนะเนี่ย ฉันไม่เคยดื่มเลย ฉันดื่มก็ไม่เมา แต่นั่นแหละ ปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง ของผู้คนหรือปัญหาความเข้าใจผิดต่างๆของผู้คน เพราะผู้คนพยายามให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังตัวเอง โดยที่ตัวเองไม่ได้สนใจฟังเขาหรอก บอกให้อีกฝ่ายหนึ่งฟัง เพราะความคิดหรือความเข้าใจหรือความรู้ที่ตัวเองมีอยู่เนี่ย มันดีกว่า มันถูกต้องกว่า มันเกิดจากอีโก้ มันจะเกิดจากการยึดติดถือมั่นตัวเอง เย็นวันนี้เดินทางกลับมาที่วัด ก็ได้ฟังแท็กซี่คุยแบบเดียวกัน ก็คือ เพื่อนของแท็กซี่เนี่ยเขาโทรมาถามทาง ฝ่ายแท็กซี่พยายามจะอธิบายเนาะ แล้วเขาก็สวนกลับมานะ คนโทรมาเนี่ย พูดอย่างนั้นอย่างนี้ แท็กซี่บอก เฮ้ย มึงฟังกูก่อน ฟังก่อน อย่าเพิ่งพูด แต่ฝ่ายนู้นก็ยังพูดไม่จบ หรือพูดไม่หมด พูดต่ออีก แท็กซี่อาจจะตั้งสติได้หรือรำคาญก็ไม่ทราบ ก็เลยบอกว่า มึงพูดมาให้หมด พูดให้หมด เดี๋ยวกูค่อยเล่าให้ฟัง พอฝ่ายนึงพ่นมาหมดถามมาหมดคุยหมดแล้วเนี่ยเขาก็เลยเล่าให้ฟังก็จบ ยังดีที่แท็กซี่ฝั่งนี้ ปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งพูดให้จบ จึงมีโอกาสได้เล่าได้อธิบายหรือได้ตอบคำถาม นั่น ถือได้ว่าแท็กซี่ยังพอมีสติอยู่บ้างนะ ที่หยุดความต้องการบอกต้องการเล่าตัวเองความรู้สึกว่าตัวเองถูกต้อง อีกฝ่ายต้องฟัง เอาก็จริงหลายต่อหลายครั้งถ้าเราเผลอสติเนี่ยเราจะไม่ฟังคนในชีวิต เราฟังแต่ความคิดของเราหรือฟังแต่เสียงในหัวของเราและคิดว่าถูกคิดว่าใช่คิดว่าถูกต้อง วันนี้เองอาตมาก็มีประสบการณ์ทำนองนั้นกับเด็กๆเหมือนกัน อาตมาสอนเรื่อง อกุศลมูล3ใช่ไหม ว่าแต่ละข้อคืออะไรบ้างความโลภความโกรธความหลงคืออะไรอย่างเงี้ย แล้วยกตัวอย่างว่า ถ้า มีความโลภความโกรธความหลงแล้วเนี่ยจะมีพฤติกรรมยังไงแล้วมีผลอย่างไรพอยกตัวอย่างเสร็จแล้ว ก็ตั้งประเด็นให้เด็กตอบ ช่วยกันตอบแหละบางทีอาตมาก็ยกตัวอย่างเองบ้าง ช่วยชวนเด็กๆคิดบ้าง ก็ยกตัวอย่างไปเรื่อยๆ บางคนก็เขียนตามบางคนก็คิดตาม แต่ก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่เขียนอะไรเลยเนี่ย พอถามก็บอกคิดอยู่ คำถามว่าคิดอะไรเหรอ ทั้งๆที่เราชวนคิดอยู่ข้างหน้าห้องใช่ไหม ทั้งที่มีเพื่อนหลายๆคนก็ตอบมาเสียงดัง คิดอะไรเหรอ คือถ้าเขาฟังซะหน่อยเขาจะได้เห็นตัวอย่างมากมายที่เขาจะเขียนได้ อย่างน้อยก็ก๊อปปี้ เรื่อง ที่พระอาจารย์พูด แต่แล้วเขาไม่ได้ฟังเขาเอาแต่คิดในแบบของเขา อาตมาไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร แล้วเขาไม่ได้ทำ ไม่ได้มีคนเดียวเป็นแบบนี้นะ และคนที่จับตัวเองไม่ได้ว่าตัวเอง ไม่ได้ฟังผู้คน ก็เลย ไม่เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่ง นั่นเป็นเหตุทำให้ หลายๆคน ไม่เข้าใจคนอื่น นั่นเป็นเหตุทำให้หลายๆคน ไม่เข้าใจชีวิต หรือพูดให้ชัดคือไม่เข้าใจตนเองแหละ สาเหตุสำคัญ ของเรื่องนี้ก็คือ การที่เราจับตัวเองไม่ได้ว่ามันมีความคิดบางอย่างเกิดขึ้นในใจเรา และมันเป็นแค่ความคิดมันไม่ใช่ฉัน ไม่ว่าความคิดนั้นจะถูกจะผิดจะดีหรือร้ายจะใช่ไม่ใช่จะเหมาะสมไม่เหมาะสมมันแค่ความคิดมันไม่ใช่ฉัน แต่ถ้าไม่มีสติเราจะรับรู้ไม่ได้ว่า สิ่งนี้เป็นเพียงแค่ความคิด หรือมีความรู้สึกเกิดขึ้นก็แยกไม่ออกว่านี่มันไม่ใช่ฉันมันแค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้น มันไม่ต่างจากความรู้สึกอื่นๆที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเดี๋ยวก็หายไป เพราะฉะนั้น จากเรื่องนี้ถ้าเราไม่อยากทำตัวเหมือนคนเมา ที่น่ารังเกียจ หรือชวนทะเลาะกับคน เราต้องเริ่มจับอารมณ์ความรู้สึกตัวเองให้ได้อย่างมีสติและแยกแยะให้ออกว่ามันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นแล้วก็จบไป ไม่ได้สำคัญไม่ได้ถูกต้องหรือผิดเสมอไป บางทีมันก็ใช้การได้บางทีก็ใช้การไม่ได้มันก็เหมาะสมในบางสถานการณ์บางสถานการณ์มันก็ไม่เหมาะสมความรู้สึกก็เหมือนกัน เราไม่ควรจะดึงดันหรือยืนยันกระต่ายขาเดียวว่านี่มันถูกนี่มันใช่ แล้วก็ไปทะเลาะไปทุ่มเถียงหรือไปโจมตีใครต่อใคร ฟังคนให้มาก แล้วเราจะเข้าใจเขา เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต จุดสำคัญที่สุดคือมันเริ่มจากการ ฟังสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ อย่างมีสติ ฟัง ดู สังเกต คือเรียนรู้อารมณ์รู้สึกของตัวเองบ่อยๆบ่อยๆอย่างรู้เท่าทันนี่คือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตเข้าใจผู้คน เจริญพร